ยินดีต้อนรับสู่บ้านหัตถเศรษฐีนะคะ วันนี้เดี๋ยวน้องปลาจะสัมภาษณ์ลูกค้าอีกหนึ่งท่านที่ได้ข่าวว่าได้ถูกหวยมาทั้งหมด7งวดแล้วนะคะเรามาคุยกันดีกว่าสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ค่ะสวัสดี อยู่พระรามสองค่ะบางกะดี
พระราม2 บางกะดีสักลายมือไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีมาก
ดีมากนะคะ
ไม่ใช่ เรื่องแฟนก็ได้งานเยอะ แล้วก็ถูกหวยทุกงวด
อันนี้สงสัยจะชอบเป็นพิเศษนะคะ ความสุขของคนเราที่มีเรื่องราวดีๆเข้ามาทุก15วันนะคะ ถูกหวยไป7งวดแล้ว
เจ็ดงวดติด
7งวดติด
ตอนรอบสองที่มาสักรอบสองไปอ่ะสามตัวตรง3 วันติดเลยอ่ะแต่ซื้อไม่เยอะไง
อ่าฮะ
เล่นแบบ
อ๋อแสดงว่าเล่นทุกหวยเลยนะคะฮานงฮานอยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม3ตัวตรง
เล่นแบบไม่ตั้งใจ <laughs> 3 วันติดกันเลยอ่ะ
ก็อ๋อแสดงว่าตอนแรกสักถุงเงินไปแล้ว
แต่เราไม่ได้ซื้อเยอะ
พอมาเพิ่มถุงทองก็ปังมากขึ้น
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วต่างกันไหมของพี่ถุงเงินกับถุงทอง
ก็ต่างกันก็รอบสองนี่
ติดหน่อย
ได้ ค่ะ
<laughs> นะแล้วใครแนะนำมาให้มาสักลายมือคะ
ตอนมาครั้งแรกก็ดูจากเฟซนะคะ
อ่าฮะ
มาเอง
มาเอง
ใช่
แล้วนานไหมกว่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น
มาครั้งแรกนี่3 วันแฟนก็ได้งานใหญ่เลย ไป3 วันแรกอะ
จากเงียบๆใช่ไหม
จ้ะก็แฟนได้งานแล้วก็ให้ตังค์ไง
อ๋อโอเคเขามีงานเขาให้ตังค์เราเนาะแล้วก็มีตังค์ไปทางหวยโอ้ยไม่ใช่
ใช่ <laughs>
<laughs> มันต่อยอดนะคะเวลาเงินเข้ากระเป๋าเราก็จิบจับอะไรได้ขึ้นง่ายขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ขอให้พี่โชคดีนะคะแตะเงินแสนเงินล้านขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆประการนะได้งานก้อนใหญ่นะให้แฟนพี่ได้งานก้อนใหญ่ลูกค้าจ่ายเงินง่ายๆสัญญาตกลงง่ายๆนะคะหยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองเดี๋ยวเราจะได้เจอกันชุดต่อๆไปนะคะขอให้สมปรารถนานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ